กรมโยธาธิการและผังเมือง จับมือกรุงเทพมหานคร เร่งตรวจสอบอาคาร เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการเข้าใช้อาคาร วันที่ 29 มีนาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา นายพงษ์นราเย็นยิ่ง อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง ร่วมแถลงข่าวกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบอาคารและสิ่งปลูกสร้างว่า กรมโยธาธิการและผังเมือง รับหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบอาคารในสถานที่ราชการ เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 กรมได้เริ่มดำเนินการตรวจสอบอาคารที่ได้รับการร้องขอแล้วจำนวน 3 หน่วยงาน 9 อาคาร ได้แก่ โรงพยาบาลราชวิถี 3 อาคาร โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า 2 อาคาร และโรงพยาบาลเลิศศิลป์ 4 อาคาร ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีอาคาร 1 แห่ง โรงพยาบาลราชวิถี ได้รับความเสียหายมาก ต้องระงับการใช้งาน
เราก็ได้มีการตรวจสอบอาคารใน 3 หน่วยงานนะครับที่เป็นโรงพยาบาลได้แก่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎและโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับตอนนี้ก็มี อาคารของโรงพยาบาลราชวิถีให้มีการระงับการใช้อาคารนะครับในส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองก็คิดว่าเราจะรับผิดชอบในการตรวจสอบอาคารในเขตกรุงเทพมหานครที่เป็นอาคารสาธารณะอาคารชุมนุมคนเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลหน่วยงานราชการต่างๆก็จะมีการตรวจสอบอาคารซึ่งเราจะมีแบบฟอร์มในการตรวจสอบความเสียหายของอาคารเบื้องต้นซึ่งจะเป็น checklist ก็สามารถจะบอกได้ว่าอาคารนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยพบความเสียหายตรงไหนแล้วก็จะเป็น checklist ว่าอาคารนี้มีสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงนะครับถ้าสีเขียวก็แสดงว่าอาคารมีความปลอดภัยนะครับแต่ถ้าพบความเสียหายบางส่วนสามารถที่จะพอใช้งานได้เนี่ยก็จะอาจจะเป็นสีเหลืองแต่ถ้าสีแดงเนี่ยพบความเสียหายที่รุนแรงเนี่ยก็จะมีการห้ามใช้อาคาร
นอกจากนี้กรมโยธาธิการและผังเมือง ยังขอให้เจ้าของอาคารสูง โรงแรม คอนโดมิเนียม และห้างสรรพสินค้าที่เป็นของภาคเอกชน ติดต่อผู้ตรวจสอบอาคารประจำอาคาร หรือผู้ตรวจสอบอาคารที่ขึ้นทะเบียนกับกรม ซึ่งมีอยู่กว่า 2,600 ราย เพื่อประเมินความปลอดภัยของอาคารตามคู่มือของกรม และดำเนินการแก้ไข หากพบความเสียหาย ขณะเดียวกันได้มอบหมายให้สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด จัดตั้งศูนย์รับแจ้ง เพื่อตรวจสอบความเสียหายของอาคารที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในจังหวัด และรวบรวมวิศวกรท้องถิ่น เพื่อตรวจสอบอาคารในพื้นที่เสี่ยงให้ครอบคลุมมากที่สุด และในวันนี้จะมีการประชุมหารือ วางแผนกำหนดแนวทางการตรวจสอบอาคารร่วมกัน โดยจะเข้าดำเนินการตรวจสอบอาคารเพื่อเพิ่มเติมอีกจำนวน 5 หน่วยงาน ได้แก่ อาคารกระทรวงพาณิชย์ อาคารกระทรวงมหาดไทย อาคารสำนักงบประมาณ อาคารทำเนียบรัฐบาล 2 อาคาร และอาคารคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ และจะดำเนินการตรวจสอบอาคารที่ได้รับแจ้งเพิ่มเติมต่อไป
ที่อาคารถล่มที่จตุจักรนั้นภารกิจหนึ่งเดินหน้าเต็มที่ห้ามหยุดห้ามช้านะได้สั่งการให้ลุยเต็มที่เพื่อช่วยชีวิตคนให้ได้มากที่สุดนะภารกิจที่2เนี่ยก็คืออาคารส่วนใหญ่ของกรุงเทพมหานครที่ประชาชนอาจจะยังกังวลหน้าที่เราคือต้องสร้างความมั่นใจว่าอาคารมีความปลอดภัยก็จะแบ่งเป็น2ส่วนถ้าเป็นของอาคารภาครัฐทางท่านอธิบดีกรมโยธาธิการจะเป็นผู้รับผิดชอบในการส่งเจ้าหน้าที่ไปตามนโยบายของท่านนายกกับท่านรองนายกอนุทินนะครับส่วนอาคารเอกชนกทมกับวิศวกรอาสาจะไปเข้าไปดูแลผมว่าเราก็คงต้องตั้งสติคนอาจจะเห็นรูปตึกที่มันถล่มเป็นตึกเดียวเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะแล้วก็เป็นห่วงผู้เสียหายมากๆเลยแต่ก็เป็นตึกเดียวที่มีการถล่มเป็นตึกที่มีการก่อสร้างซึ่งเราก็รู้ว่าตึกที่ก่อสร้างเนี่ยอาจจะมีความเปราะบางว่าอันแรกคือก็คงต้องตั้งสติดูเหตุผลแล้วก็ผมว่ามันในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีอาคารทั้งหมดนอกเหนือจากตึกเดียวไม่มีการพังทลายถูกไหมถ้าเกิดเราพิจารณาให้ละเอียดก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นได้กฎหมายควบคุมอาคารเราก็มีข้อกำหนดให้ออกแบบแผ่นดินไหวอยู่แล้วตึกอาคารในกรุงเทพมีมาตรฐานที่ความปลอดภัยที่เราจะเชื่อมั่นได้ผมว่าตอนนี้เราโฟกัสอย่างที่บอก2เรื่องก่อนก็คือช่วยชีวิตกับสร้างความมั่นใจ2เรื่องที่สำคัญก่อนส่วนเรื่องใครผิดใครถูกเหตุผลเนี่ยเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญไปดูอีกทีนึงซึ่งอันนี้เป็นระยะยาวแล้วก็จะเอาข้อมูลพวกนี้ มาปรับปรุงมาตรการต่างๆให้ดีขึ้นครับโอเคขอบคุณนะครับ